หลายคนมี plan แน่เลยเฮ้ยเราจะไปเที่ยวไหนดีเอาหมาไปด้วยได้ปะคิดใช่ไหมล่ะอยากไปผ่อนคลายว่าซ่านนะคะแต่ทีนี้เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าเอ๊ะนอกจากเราเนี่ยนั่งรถนานๆเรายังมีวิงเวียนศีรษะปวดหัวตัวร้อนคลื่นไส้แล้วน้องหมาล่ะถ้าเดินทางเนี่ยเขาจะเมารถไหมแล้วถ้าเมารถเขามีอาการยังไงแล้วจะดูแลยังไงดีสงสัยกันไหมเอ่ยมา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 เดี๋ยววันนี้มมจะอธิบายให้ฟังค่ะน้องหมานะคะสามารถที่จะเมารถได้เหมือนคนเลยนะสังเกตอาการง่ายๆแม่จ๋าอย่างแรกเลยนะเขาจะมีความแบบวิตกกังวลอะเหมือนแบบลอกแรกลอกแรกตื่นเต้นตื่นกลัวมองซ้ายมองขวาบ้างบางทีก็แบบหมอบหมอบหลบหลบอะไรเงี้ยอ่าเริ่มสังเกตแล้วนะเริ่มสงสัยหนึ่งนะคะแล้วสองค่ะจะเริ่มแบบมีน้ำลายน้ำลายจะเริ่มยืดปกติน้ำลายไม่ยืดนี่นาแต่ทำไมตอนนี้น้ำลายยืดน้ำลายเริ่มยืดยืดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและสามนะคะจะมีอาการแบบหายใจถี่ๆเหมือนคนเหนื่อยแต่ไม่ได้ออกกำลังกายทำไมเหนื่อยอ่ะคือเหมือนอาการจะเป็นหอบหายใจถี่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะเริ่มแล้วเริ่มเมาแล้วนะคะและสามไม่ใช่สามแล้วสี่ค่ะจะเริ่มอ๊วก อ๊วกนี่คือสุดท้ายและเมาแน่ๆชัวร์แน่ๆเมื่อเช้ากินอะไรออกอันนั้นนั่นแหละค่ะเมารถ เริ่มวิตกกังวลเริ่มหอบเริ่มน้ำลายยืดแล้วก็อ๊วกแสดงเลยค่ะแสดงแน่นอนว่าหมาเมารถแล้วแก้ไขยังไงคุณแม่ง่ายๆแบบนี้ค่ะเนื่องจากว่ามมนะคะคือไปส่งเดินทางส่งน้องหมาทั่วประเทศนะคะน้องหมาก็จะมีอาการแบบนี้แล้วเราต้องเตรียมตัวแบบนี้ค่ะก่อนที่จะพาน้องหมาเดินทางนะคะคุณแม่ขาหนึ่งเลยค่ะงดน้ำงดอาหารก่อนที่จะสตาร์ทรถเนี่ยให้เขางดก่อนสัก สองถึงสี่ ชั่วโมงเช่นคุณแม่จะเดินทาง สิบโมงเช้าคุณแม่ให้อาหารน้องให้เสร็จก่อนเลยก่อน เจ็ดโมงเช้าเนี่ยให้ให้เสร็จแล้วหลังจาก เจ็ดโมงเช้าถึง สิบโมงเนี่ยห้ามกินอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะให้น้องย่อยได้เต็มที่ถ้าอึได้เยี่ยวได้จัดการให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วสองค่ะเตรียมอุปกรณ์ค่ะนะคะกระดาษทิชชู่เปียกกระดาษทิชชู่แห้งถุงใส่กระดาษถุงใส่ถุงดำนะคะเตรียมไว้น้ำผ้านะคะเช็ดไว้เผื่อว่าระหว่างทางน้องหมาเกิดแพ้มาเกิดอ๊วกมาเกิดเมามาเราจะได้เช็ดทำความสะอาดค่ะและสามค่ะคุณแม่คะเตรียมของเล่นเล็กๆน้อยๆที่เขาชอบเอาไว้เบี่ยงเบนความสนใจเพราะเวลาที่เขาขึ้นรถเนี่ยบางตัวเนี่ยเขาจะรู้สึกกลัวมากเอ๊ะแม่จะพาไปทิ้งแม่จะพาไปไหนเพราะน้องหมามีจินตนาการได้เหมือนคนค่ะนะคะและสุดท้ายค่ะพลขับขับรถให้นุ่มนวลนิดนึงอย่าชวิตอย่าชวัดอย่าแซงปาดซ้ายแซงขวานะคะเพราะว่าไอ้สี่ขาเนี่ยมันอ่อนไหวเหลือเกินคุณแม่จ๋านะคะเขาไม่ได้คาดเข็มขัดนะคะดังนั้นมันจะโยกเยกโยกเยกถ้าเราขับรถไม่นิ่มไม่นวลนะคะนี่แหละค่ะสี่ขั้นตอนง่ายๆที่มอเอามาฝากกันในวันนี้หวังว่าจบโควิดแล้วนะคะการเดินทางท่องเที่ยวระหว่างเรากับน้องหมาจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นพบกันใหม่ค่ะ